ใน EP ที่ผ่านมานะครับเราได้ใช้งาน layer ไปในลักษณะหนึ่งนะครับนั่นก็คือสร้าง layer ขึ้นมาซึ่งได้บอกไปแล้วนะครับว่า layer ตรงนั้นเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับเป็นแผ่นใสวางทับอยู่บน รูปภาพนะครับแล้วเราก็เทสีลงไปนะครับแล้วเราก็ได้เห็นว่า มีการแบ่งชั้นแล้วก็ไม่ทำให้กระทบกระเทือนกับภาพที่เป็น background สำหรับเนื้อหาใน EP นี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ภาพ 2 ภาพนะครับมาทำงานร่วมกันโดยเราจะ control ด้วย layer นะครับซึ่งการทำแบบนี้นะครับจะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจการทำงานของ layer มากขึ้นนะครับและเมื่อเราเข้าใจการทำงานของ layer ได้มากขึ้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ สร้างสรรค์งานใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วนะครับมีกระบวนการขั้นตอนอย่างไรไปติดตามรายละเอียดกันได้เลยครับ ในเบื้องต้นนะครับก็เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็คลิกเมนูไฟล์แล้วก็เลือกเมนู Open นะครับ ไปค้นหาภาพของเราที่เราจะเปิดขึ้นมาทำงานจำนวน 2 ภาพนะครับ ของผมณขณะนี้นะครับได้เข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Photo เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็จะมี 2 ภาพที่ผมต้องการนั่นก็คือภาพที่เป็น Background สีฟ้าแล้วก็ภาพที่เป็น Background สีชมพูนะครับผมคลิกที่ภาพที่ 1 หลังจากนั้นก็กดปุ่ม Ctrl ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับแล้วก็มาคลิกที่ภาพที่ 2 ก็คือภาพที่เป็น background สีชมพูหลังจากนั้นก็ปล่อยปุ่ม Ctrl ที่คีย์บอร์ดนะครับแล้วก็เลื่อนเมาส์มาที่ปุ่ม Open คลิกเมาส์ที่ปุ่ม Open 1 ครั้งนะครับ รอสักครู่เดียวนะครับภาพทั้ง2ภาพก็จะถูกเปิดขึ้นมาพร้อมกันนะครับโดยมีจุดสังเกตว่า จะเป็นแท็บ ที่แสดงอยู่ทางด้านบนนะครับแท็บหนึ่งก็จะเป็น ภาพที่เป็น background สีฟ้าอีกแท็บหนึ่งก็จะเป็นภาพที่เป็น background สีชมพู ทีนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะสามารถนะครับนำภาพทั้งสองภาพนี้มาทำงานร่วมกันได้อย่างไรนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องพิจารณานั่นก็คือเวลาที่เราเปิดภาพขึ้นมาเนี่ยทั้งสองภาพเนี่ยก็เป็น background อยู่แล้วนะครับเพราะว่าทุกๆ ครั้งในตอนที่เราเปิดภาพเนี่ยภาพทุกภาพที่เปิดขึ้นมาก็จะเป็น background นะครับสิ่งที่เราต้องพิจารณาก็คือว่าเราอยากจะให้พื้นหลัง ภาพไหนอยู่ส่วนล่างนะครับหรือว่าอยู่ทางด้านล่างแล้วก็ภาพพื้นหลังส่วนไหนที่อยู่ทางด้านบนถ้าเราเลือกได้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถทำงานได้อันนี้เป็นขั้นตอนในการทำงานนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับผมจะใช้ ภาพพื้นหลังสีชมพูนะครับเป็นภาพที่อยู่ทางด้านล่างแล้วก็จะใช้ภาพพื้นหลังสีฟ้านะครับเป็นภาพที่อยู่ทางด้านบนนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะครับไปดูรายละเอียดวิธีการกันต่อครับ แน่นอนครับเราบอกว่าเราจะใช้ภาพพื้นหลังเนี่ยเป็นสีชมพูเอาไว้ทางด้านล่างนะครับ แล้วเราก็จะ นำภาพพื้นหลังสีฟ้ามาวางไว้ทางด้านบนนะครับ ผมก็จะไปคลิกที่ ภาพที่เป็นพื้นหลังสีฟ้าแบบนี้นะครับ ผมแนะนำก่อนนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในแถบเครื่องมือใด ๆ ก็ตามอาจจะไปคลิกแถบเครื่องมือ ไหนไว้ก็ตามเนี่ยในเบื้องต้นอยากให้กลับไปคลิกที่ Move Tool เอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้การทำงานของเราเนี่ยไม่ติดขัดนะครับ โดยมาตรฐานของผมแล้วเวลาผมใช้โปรแกรม Photoshop เนี่ยหลังจากเราใช้โปรแกรมใดๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ไปคลิกเมาส์ที่ Move Tool เอาไว้นะครับ เพื่อให้เราเหมือนกับเราจะเริ่มต้นการทำงานใหม่ในทุกๆ ครั้งนะครับ จะได้ไม่เกิดปัญหา เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไปคลิกเครื่องมือใด ๆ ค้างไว้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นคำสั่งของชุดเครื่องมือนั้น เพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นน้อยลงนะครับ ก็อยากให้ไปคลิกที่ Move Tool เอาไว้ก่อนแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณใช้โปรแกรม Photoshop ได้อย่างคล่องแคล่วแล้ว สามารถมองออกแล้วว่าเราคลิกเครื่องมือไหนแล้วติดอะไรจึงมีปัญหาเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็แล้วแต่ว่า เราชำนาญแล้วหรือยัง ถ้าชำนาญแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปทำตามที่ผมบอกก็ได้ แต่ว่าถ้ายังไม่ชำนาญนะครับ ยังเป็นอะไรที่เราเพิ่งเริ่มต้นเรียนรู้เนี่ย อยากจะให้คลิกที่ Move Tool เอาไว้ก่อน เพื่อให้ข้อผิดพลาดในการทำงานเนี่ย เกิดขึ้นน้อยที่สุดนะครับ แล้วเวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็จะได้ไม่สะดุดนะครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับขั้นตอนที่เราจะนำภาพพื้นหลังสีฟ้าไปวางบนภาพพื้นหลังสีชมพูซึ่งอยู่อีกภาพหนึ่งเนี่ยนะครับ ให้กด Ctrl A นะครับ ก็คือกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ แล้วก็กดปุ่ม A ที่คีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมขอคลิกที่ภาพก่อนเนื่องจากว่าโปรแกรมสำหรับ Capture หน้าจอเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็จะเข้ามาบังโปรแกรม Photoshop นะครับ เดี๋ยวขอคลิกที่ภาพสักครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการเลือกว่าตอนนี้ผมอยู่ที่โปรแกรม Photoshop โอเค ผมกด Ctrl A นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าณขณะนี้เนี่ย ก็จะมี selection ล้อมรอบนะครับ พื้นที่ทั้งหมดของภาพพื้นหลังสีฟ้านะครับ หลังจากนั้นก็คลิกเมนู Edit เลือก Copy นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ภาพที่เป็นภาพพื้นหลังสีชมพูนะครับ ซึ่งอยู่อีกภาพหนึ่งนะครับ ซึ่งภาพพื้นหลังสีชมพูก็เป็น background นะครับ เราก็ไปที่เมนู Edit นะครับ แล้วก็เลือก Paste นะครับ ณ ขณะนี้จะเห็นว่าภาพที่เป็นพื้นหลังสีฟ้าเนี่ยก็มาอยู่บนภาพพื้นหลัง สีชมพูเรียบร้อยแล้ว ซึ่งภาพพื้นหลังสีชมพูเนี่ยเป็น background ส่วนภาพพื้นหลังสีฟ้านั้นเป็น layer ที่ 1 ซึ่งณขณะนี้นะครับ ก็จะเปรียบเสมือนว่าเราได้สร้าง layer ขึ้นมา แล้วเราก็เทสีฟ้าลงไปนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่เราไปนำภาพอีกภาพมาทำงานร่วมกันนะครับ เพื่อให้ เห็นภาพได้มากขึ้นนะครับ เราสามารถไปเอาเครื่องมือมาช่วย เช่น ผมไปเอาเครื่องมือที่เป็นยางลบตรงนี้มานะครับ หลังจากนั้นก็ลองลบ ที่ภาพที่เป็นพื้นหลังสีฟ้าแต่สังเกตก่อนนะครับทุกๆครั้งจะต้องมาย้ำกันตรงนี้นะครับว่าเราอยู่ตรง layer จริงๆนะครับ เราก็ลองลบดูนะครับซึ่งแน่นอนก็จะเห็นว่า พื้นที่ที่เป็น ภาพพื้นหลังสีฟ้าเนี่ย ถูกลบไปนะครับจะปรากฏส่วนที่เป็น background ขึ้นมานะครับตรงไหนถูกลบ เนื้อของภาพเนี่ยก็จะหายไปตรงไหนที่เป็น background ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับถ้าเราดูที่ layer ที่1เนี่ยดูที่ภาพตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่าพื้นที่ตรงที่ถูกลบเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เป็นลักษณะของความโปร่งใส นะครับซึ่งก็จะกลายเป็นว่าเหมือนกับ เราไปลบสีออกจากแผ่นใสนั่นเองนะครับซึ่งก็จะทำให้เรามองเห็นส่วนที่เป็น background การลบพื้นที่ด้วยยางลบนะครับ จะทำให้เราเห็นว่า มันไม่ตรงถูกไหมครับมันไม่มีความนิ่งตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะของยางลบที่เราใช้มือลากนะครับ ถ้าเราบอกว่า เราอยากจะให้การลบของเราเนี่ยตรงๆนะครับ ให้แบบว่าลบแล้วเป็นเส้นตรงเลยเนี่ยเราจะต้องเอา selection เข้ามาช่วยนะครับซึ่งเราได้เรียนกันไปแล้วใน EP ก่อนหน้านี้นะครับเราก็จะไปใช้ ชุดเครื่องมือ selection ในชุดที่ 2 ตรงนี้นะครับคลิกเมาส์ค้างไว้แล้วก็ไปเลือก rectangular marquee tool ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาคลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลาก เราบอกว่าเราจะลบแค่ตรงนี้แหละนะครับเพราะว่าส่วนอื่นๆเราลบไปแล้วนะฮะ เราก็ ลาก selection ครอบคลุมพื้นที่ที่เราจะลบก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้โอเคหลังจากนั้นก็กดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดครับก็จะเห็นว่า พื้นที่ที่เราลบเนี้ยก็จะตรงเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้มือในการลบนั่นเองนะครับเราใช้ selection เข้ามาช่วยนะครับจะเห็นว่าทำงานแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะสะดวกมากเลยนะครับเป็นการผสมผสานนะครับระหว่างการทำงานของ layer แล้วก็ selection นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเอา selection ออกก่อนเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำงานในขั้นตอนอื่นกันไม่ได้นะครับ วิธีการในการเอา selection ออกก็เพียงแค่ กด Ctrl D นะครับ Ctrl D ที่คีย์บอร์ด แบบนี้นะครับกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็กดตัว D นะฮะ Ctrl D โอเค การสร้าง selection ก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ เราบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราจะย้ายพื้นหลังเนี่ยที่เป็น background เนี่ยขึ้นไปเหนือ หรือว่าขึ้นไปอยู่บน layer ที่ 1 ได้หรือเปล่านะครับณขณะนี้ต้องบอกว่าทำไม่ได้เนื่องจากว่า ภาพพื้นหลังสีชมพูตรงนี้นะครับยังคงเป็น background อยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องแปลงให้เขาเป็น layer ก่อนนะครับ วิธีการแปลงง่ายๆนะครับ เอาวิธีแรกก่อน วิธีแรกก็คือเราแค่ไปคลิกตรงลูกกุญแจนะครับ เพื่อให้ลูกกุญแจหายไปนะครับ ซึ่งสังเกตต่อมาว่าณขณะนี้เนี่ยส่วนที่เป็นภาพพื้นหลังสีชมพูเนี่ยจากคำว่า background ได้กลายเป็น layer 0ไปเรียบร้อยแล้ว และเมื่อเขากลายเป็น layer นะครับ ก็สามารถนะครับที่จะสลับตำแหน่งกันได้ โดยวิธีการสลับตำแหน่งก็แค่คลิกเมาส์ค้างนะครับที่ layer 0แล้วก็ลากขึ้นไปอยู่เหนือ layer ที่ 1 สังเกตนะครับว่าจะมีเส้นสีฟ้าๆเป็นเส้นคู่เนี่ยปรากฏอยู่เหนือ layer ที่ 1 แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ ก็จะเห็นว่าณขณะนี้ layer 0ไปอยู่เหนือ layer ที่ 1 ก็คือการนำภาพพื้นหลังสีชมพูเนี่ยไปวางอยู่เหนือภาพพื้นหลังสีฟ้านะครับ มาดูวิธีการแปลง layer แปลง background เป็น layer วิธีที่2นะครับ เดี๋ยวผมกด Ctrl Z นะครับ เพื่อให้เขา ค่ากลับย้อนคืนค่าเดิมก่อน ให้เป็น background ก่อนแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเหมือนกับแบบเรายังไม่ได้ไปกด กุญแจตรงนี้เพื่อปลดล็อก background ให้เป็น layer นะครับสำหรับวิธีการแปลง background ให้เป็น layer อีกวิธีหนึ่งก็คือ double click ไปที่ background นะครับ จะมี dialog box ชื่อว่า new layer ขึ้นมา มีในช่อง name นะครับ จะมีคำว่า layer 0 อยู่ เราแค่คลิกโอเคครับ ณ ตอนนี้เนี่ย background ก็ได้กลายเป็น layer 0 เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะลากขึ้นไปอยู่เหนือ layer ที่ 1 ได้นะครับ พอขึ้นไปอยู่เหนือ layer ที่ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถนะครับที่จะลบแล้วก็มองเห็นพื้นสีฟ้าได้เช่นกันนะครับ มาดูกันนะครับ ก็เราจะใช้ ตัว rectangular marquee tool ตรงนี้กันต่อนะครับ ไปคลิกมา หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาคลิกเมาส์ค้างแล้วลาก ทีนี้ผมต้องเลือกทางซ้าย เหตุผลเพราะว่าพื้นที่ทางขวาของภาพพื้นหลังสีฟ้าเนี่ยถูกลบไปแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน เรามาลบฝั่งนี้กันก่อนก็แล้วกันนะครับ สังเกตนะครับ ณ ขณะนี้เราต้องคลิกเมาส์ไว้ที่ layer 0นะครับ มีสีเทาๆแบบนี้ โอเค หลังจากนั้นเราก็กดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ด เราก็จะมองเห็นนะครับ ส่วน layer ที่อยู่ทางด้านล่างก็คือ layer ที่1นะครับ เราจะยกเลิกการเลือกแล้วก็กด Ctrl D นะครับ ยกเลิกการสร้าง selection นั่นเองนะฮะ เห็นไหมครับ การสร้าง layer เนี่ยช่วยให้เราทำงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ มีความยืดหยุ่นนะครับ ระหว่างภาพ 2 ภาพ ทีนี้เราจะมาลบพื้นที่ทางด้านขวากันดูบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอให้ คลิกที่ layer 0ก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้ลบได้ตรง layer นะครับ เพราะว่าเราจะลบภาพที่อยู่ทางด้านบนกันนะฮะ เราก็ไปใช้เครื่องมือ rectangular เหมือนเดิมนะครับ มาคลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลากนะครับ ทางด้านขวาของพื้นที่ของภาพพื้นหลังสีชมพูตรงนี้ แล้วก็ลองกดปุ่ม delete ดู แน่นอนครับ เราจะมองไม่เห็นส่วนที่เป็น ภาพพื้นหลังสีฟ้า เหตุผลเพราะว่าภาพพื้นหลังสีฟ้าเนี่ยเราลบไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่โปร่งใสแบบนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะต้องทำการยกเลิกการสร้าง selection ตรงนี้นะครับ เราก็กด Ctrl D ที่คีย์บอร์ดเหมือนเช่นเคยครับ selection ก็จะหายไปเรียบร้อยแล้ว และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของ layer นะครับ ซึ่งผมก็หวังว่าตั้งแต่ EP ที่ 5 จนมาถึง EP ที่ 6 นะตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าหากว่าคุณได้ดูครบทั้ง 2 EP นะครับ ผมเชื่อมั่นนะครับว่าคุณจะเข้าใจหลักการทำงานของ layer นะครับ ซึ่งก็จะเป็นพื้นฐานให้เราเนี่ยสามารถเรียนใน EP ต่อๆไปได้เข้าใจมากขึ้นครับ หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ